ทุกคนวันนี้เล็กจะพาทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาล้างจานซักผ้าถูพื้นล้างรถนะคะ ขัดพื้นห้องน้ำซักผ้าแช่ผ้าไว้ใช้ดีมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เล็กจะพาทำนะง่ายมากทำสูตรนี้ได้เลยนะคะใช้ดีจริงไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะพามาทำน้ำยาอเนกประสงค์สูตรที่ใช้ดีมากอเนกประสงค์ยังไง คือ 3 in 1 4 in 1 คือใช้ได้ทั้งล้างจานซักผ้าเช็ดโต๊ะแล้วก็ล้างพวกรถนะคะคือดีมากๆเลยทำความสะอาดได้หมดจดนะคะแล้วก็ที่แน่ๆเลยคือประหยัดด้วยมีอะไรบ้างเรามาดูกันวัตถุดิบในการทำก็คือ 1 N70 2 ก็คือผงข้นนะคะหรือเกลือนั่นเองนะแล้วก็เล็กจะใส่น้ำยาล้างจานด้วยนะคะใครชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ได้เลยเล็กชอบยี่ห้อนี้นะคะเพราะว่ามันล้างได้หมดจดแล้วขจัดคราบฝังแน่นได้ดีคือเราจะเสริมประสิทธิภาพเข้าไปแต่ถ้าใครแพ้น้ำยาไม่ต้องใส่นะคะใช้ดีเหมือนกันโอเคต่อมา ก็จะมีขวดเปล่านะคะอย่าทิ้งเนาะคือเวลาเจาะใช้น้ำยาเราก็เจาะรูข้างบนแล้วบีบใช้ได้เลยนะคะแล้วก็มีไม้พายสำหรับคนนะคะ ต่อมาก็มีเหยือกเอาไว้ตักน้ำนะคะแล้วก็โซดาค่ะทำให้น้ำใสมากขึ้นนะคะทำให้น้ำใสแล้วก็ที่เปิดขวดเนาะมาถึงตรงนี้นางเอกของเราเลยก็คือน้ำต้มมะกรูดบวกมะละกอดิบนะคะมะกรูดบวกมะละกอดิบมะกรูดอย่างต่ำใช้ประมาณ1กิโลกรัมขึ้นไปนะคะคือมันจะใช้ดีมากคือหั่นลงทั้งหมดทั้งเปลือกแล้วก็ทั้งเนื้อน้ำมะกรูดเลยนะคะ มะละกอดิบ ล้างให้สะอาดเอาทั้งเปลือกเลยแต่ไม่เอาเมล็ดนะคะและนี่ที่เห็นเนี่ย น้ำด่างก็คือใช้ขี้เถ้านะคะใช้ขี้เถ้าแล้วก็เทน้ำลงไป ตกตะกอนประมาณ3คืนนะคะ3คืนเล็กใช้3คืนเนาะ แล้วก็มีน้ำสะอาด ใช้5ลิตรเล็กทำครั้งนี้นะคะอันนี้ก็ตีไปประมาณ4ลิตรนะ4ลิตร5ลิตร9แล้วก็1ลิตรเป็น10ลิตร11กับN70 นะคะจะทำสูตรเข้มข้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะใช้กะละมังนะคะ กะละมังตัวนี้นะในการผสมรวม ใช้เป็นพลาสติกนะคะ อย่าใช้เป็นอลูมิเนียมนะ เพราะว่าผงข้นมันเป็นเกลือนะทุกคน มันจะกัดนะคะ ใช้เป็นพลาสติก อันดับแรกเลยให้ทำตามนี้นะคะ เพราะเล็กทำบ่อยครั้งแล้วนะ ถ้าทำตามสูตรเดิมๆที่อาจารย์เคยสอนมานะคะ คือเราจะคน N70 คือไม่ละลายสักทีนะ ให้ทำสูตรนี้นะคะ เล็กทดสอบมาแล้วมันจะละลายเร็ว นะใส่ลงไป N70 1 กิโลกรัม ตัว N70 เนี่ยจะช่วยทำให้การชะล้างคราบสกปรกต่างๆนะคะ แล้วก็มันจะมีฟองในตัว ไม่ต้องไปใส่สารเพิ่มฟองแล้วนะคะ ใส่เกลืออันดับที่2 อันดับที่3 ใส่น้ำนะคะ น้ำต้มมะกรูดลงไป ประมาณ1เหยือกก่อนเนาะ จากนั้นก็ให้ใช้ ไม้พายค่ะ คน เนี่ยอย่าใส่น้ำทั้งหมดก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่ N70 ทีหลัง ถ้าทำแบบนั้นนะคะ คือ มันจะแบบ ช้ามากนะกว่าจะละลาย ให้เราใช้เกลือนะคะ หรือผงข้นเนี่ย ผสมกับ N70 ก่อน เกลือมันจะมีความแบบเป็นเม็ดๆเนาะ มันจะเป็นสครับอะค่ะ คนใส่กันมันก็ละลายเร็วเนาะ โอเค เดี๋ยวเล็กขอไปคนให้มันละลายก่อนเนาะ หยุดวิดีโอไว้ก่อน ค่ะ พอ สองอย่างนี้ดูว่าละลายแล้วเราก็เท น้ำต้มมะกรูดกับมะละกอ ให้กรองหลายๆครั้งนะคะ อันนี้เล็กกรองประมาณ 3-4 รอบนะ น้ำยาของเราจะได้ใสนะคะ พอตั้งอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมี มะกรูดแต่ส่วนน้อยนะคะ ใส่หมดเลย ตกตะกอนอยู่นิดนึง จากนั้นก็ให้เติมน้ำด่างค่ะ น้ำด่างเนี่ยคือน้ำขี้เถ้านะท่านผู้ชมคนโบราณจะใช้น้ำขี้เถ้าในการซักผ้า สังเกตไหมว่าเวลาตอนเด็กนะคะ มีเหรียญดำๆแม่ก็จะบอกว่าเอาไปขัดกับขี้เถ้าเนาะ เนี่ย มันจะช่วยชำระล้างได้ดีมากเลยค่ะ บางคนคือเอาไปทำน้ำยาสระผมได้นะ มันเป็นน้ำด่าง ผสมกับกรดนะคะ พวกมะกรูดเนี่ยก็จะเป็นกรดให้มันมีค่า pH อยู่กลางๆนะ พวกเหรียญดำๆอะไรเมื่อก่อนนะคะ ที่ขัดออกยากๆอ่ะ มันจะออกง่ายมากเลย แล้วก็เทน้ำสะอาดลงไป อีกนะคะ นี่ประมาณนี้ เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ ปฏิกิริยาคือมันจะยังไม่เหนียวหนืดนะท่านผู้ชม เพราะผงข้นยังไม่ทำงานนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนบอกเลยจะพอดีนะ พอเช้ามาถ้าหนืดมากก็ให้ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ อันนี้ของเล็กจะได้รวมๆประมาณ 11 ลิตรนะ ทำบางครั้งก็อย่าให้เกิน 13 นะคะ 13 ลิตรจะพอดี เนี่ยฟองมันเกิดเองใน N70 นะคะ เนี่ยคนแบบนี้คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเกลือผงข้นละลายดี มันก็จะทำให้น้ำยาเราข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ นี่เลยค่ะสำหรับเล็กนะเล็กชอบ เพราะว่า จะช่วยให้การล้างของเราต่างๆนะคะ คราบฝังแน่นอะไรเนี่ย ออกเร็วขึ้น แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ นะคะ อันนี้คือ 750 มล.นะคะ มิลลิลิตรนะ ซื้อมาจากโลตัสนะคะ เล็กจะใส่ลงไปที่เห็นสีเหลืองๆ จะเป็นสีน้ำต้มมะกรูด แล้วก็น้ำยาล้างจานซันไลท์ด้วยนะคะ นี่ ถ้าเป็นสูตรนี้คือเวลาล้างจานอ่ะ มันจะไม่แบบมันคราบมันคือจะออกได้ดีมากนะ ใส่ลงไป เอาให้หมดที่สุดนะคะ เพราะค้างไว้ก็ เสียดาย โอเค ไม่ได้เอาทิชชู่มา เราก็ นี่ สีก็จะได้สีเหลืองเลยค่ะ เนี่ย เริ่มข้นแล้วค่ะ เล็กว่าเล็กจะได้เติมน้ำแต่ว่าไม่เอาดีกว่าจะเอาข้นแบบนี้นะคะ ดูน่าใช้มาก น่าใช้มากๆเลยค่ะ นี่ ทำสูตรเล็กนะ ทำสูตรนี้ อ่ะ เดี๋ยว ขอเช็ดตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่า มันเหนียวนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่โซดาลงไป โซดาจะช่วยทำให้แบบเนี่ย คือความใส ใสแล้วก็ดูน้ำยาแบบดูใสสะอาดมากขึ้นนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ใส่ให้แช่โซดาเย็นๆนะทุกคน มันจะได้ซ่าๆ เขาบอกอาจารย์บอกว่ามันจะเกิดปฏิกิริยากันนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วน้ำยาอเนกประสงค์ของเรา คิดดูว่า ลงทุนแค่ไม่กี่บาท แต่ว่า น้ำยาตัวนี้เก็บได้นานแค่ไหนเล็กเคยแบบวางทิ้งไว้นะคะ ที่เรามองไม่เห็นหรืออะไรแบบเป็นปียังใช้ได้เลย เอาไว้ล้างรถนะคะ สะอาดมาก เนี่ยขจัดคราบได้ดีเนี่ยข้นแล้วท่านผู้ชมข้นแล้วนะคะ เวลาเราคนอย่างเงี้ย มือเราแบบคือมันจะมีความหนืดนะ เนี่ยมือเราจะสัมผัสได้นะคะ สวยมาก เดี๋ยวเล็กจะให้มาดูชัดๆเนาะ สวยค่ะ เนี่ยทำแค่นี้น้ำยาอเนกประสงค์ประหยัดใช้ได้นานมากๆเลย
นี่นะท่านผู้ชมดูสิสวยมากๆเลยนี่นะคะ ตอนนี้มันจะยังมีฟองอยู่นะ เนี่ยสีแบบนี้เลยค่ะ สวย กรอกได้เลยค่ะ กรอกขณะที่มีฟองเดี๋ยวมันก็ยุบเองนะท่านผู้ชมถ้าใครใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเล็กจะกรอกให้ดูเนาะ
ใช้เหยือกปากเหี่ยวแบบนี้แหลมๆนะคะ มันจะได้ง่ายๆ นี่ดูค่ะ เล็กชอบประมาณนี้นะท่านผู้ชมหนืดมากก็ไม่โอเค เวลาเราใช้ล้างจานเราไม่ต้องเอาน้ำยาไปผสมน้ำอีกนะคะ นี่ แบบนี้เลย ไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะ ให้เหลือช่องว่างไว้หน่อย เนาะอันนี้เราต้องมีที่ตั้งวางนะคะ เพราะว่า น้ำยามันจะติดด้านล่างมันจะเหนียว เนาะ ถ้าใครแบบจะขัดพื้นห้องน้ำเนี่ยออกดีมากนะคะ แล้วก็ซักผ้าเนี่ยคือซักผ้ามือแช่ผ้าไว้ค่ะ เล็กเคยลองแล้วนะ เสื้อผ้าที่เราไปทำสวนแบบมีคราบดำๆแช่ค้างคืนคือคราบดำๆอะคือน้ำมันจะดำเราจะรู้เลยว่าแล้วคราบที่สกปรกพวกดินพวกอะไรมันจะออกนะคะ ดีมาก นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาอเนกประสงค์ใครสนใจ N70 กดในตะกร้านะคะ ง่ายไหมประหยัดด้วย เล็กทำให้ดูแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะมะกรูดเยอะรีบๆทำเดี๋ยวมันจะวายก่อนเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะติดตามไว้นะ ทั้งสบู่ ทั้งครีมทาผิว แล้วก็ อะไรอะครีมอาบน้ำหลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาแชร์ให้ดูเพราะว่าเราทำใช้เองดีมากๆเลยนะคะ ผิวพรรณอะไรก็ไม่ต้องไปใช้เคมีเยอะนะคะ ใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่คือเยี่ยมมากๆเลยประหยัดด้วย แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย